สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นานทีได้เห็นดัง พันกรโพสต์ภาพครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวบุญญจินดา ครอบครัวของดัง พันกรที่แฟนคลับไม่ค่อยได้เห็นภาพรวมของครอบครัวเขาเท่าไหร่ แต่มักมีโมเมนต์เล็กๆน้อยๆออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆล่าสุดวันนี้ 29 ตุลาคม ดัง พันกรพร้อมกับครอบครัวได้เดินทางไปที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเนื่องในวันพระโดยได้โพสต์ภาพครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาที่แฟนๆไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นักผ่านอินสตาแกรม @dk_dk_official พร้อมบอกว่ามาทำบุญกับครอบครัวเอาบุญมาฝากนะครับผม #วันพระ #วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร #ทำบุญ #ดัง พันกรท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาอนุโมทนาสาธุกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ